วันนี้วันละ แกงผักมาโบบเสื้อป่าครับป่าไปเสื้อเบ็ดมาได้ฮันพอแล้วละมาสับนี่ลูก หลายๆมันมีเห็นต้นป่านี่ครับพี่น้องป่าที่ละแกง ไปเสื้อผักก่อนมา ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินแกงปลาเสื้อผักมาโบบมื้อนี้ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยถึงปลาดุกปลาค้อปลาเสือน้ำกันเด้อพี่น้องบัดนี้น้ำสดกันมาเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ คงมีทันป้อน สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเก็บผักมาโบบเด้อครับนี่ วันนี้วันละ แกงผักมาโบบเสื้อป่าครับป่าไปเสื้อเบ็ดมาได้ฮันบางนี่มดแดงก็เริ่มอย่าเฮาละก่อผักก็ได้ มันกินดีก็ละครับพี่น้องปงน้ำมีทันเลย
อัน อืม
เดี๋ยวหาเบิ่งทางนี้ก็รู้
ผักบวบนี่ปลูกมาแล้วประมาณหว่างเดือนกว่าๆแม่นบ่ครับพ่อ
ว่ามันจะเฮาสองเดือนแล้วบ่ลูกฮอด
อืม
ฮอดแล้วล่ะสองเดือน
ครับพ่อ
คันยาวหลายพันยอดจะจ่อยซะเด้พี่น้อง ตะปอแต่แปะนี่ก็ไปแกงเสือแล้วเด้อพี่น้องแซ่บ อันนี้ตุปุ หมากมันก็มีอยู่เด้พี่น้อง เอาถึงยอดถึงดอกถึง มะละครับมื้อนี้ตื้มเดียวครับ นี่ ผู้ไทยห้องติ่งพักนี่ ความจริงกระดอกพักนะครับพี่น้อง มาน้อยคอรอเคเล ตื้มเดียวไป เอาเก็บยายเก็บตื้มเดียวเนี่ย เขาพักใส่น้ำบ่
แม่น
ตื้มอยู่ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงยอดผักใส่นี่ เห็ดค้างเฮอก็ได้การอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ต้องเอาเสียนอ่อนเด้อครับคันไปแกง เด็ดอ่อนๆอันนี้แหละครับพี่น้อง
โอ้โอ้หมดแดงหมดแดง
ได้หลายได้ได้พี่น้อง
ได้
พอแล้วละมาสับนี่ลูก หลายๆมันมีเห็นต้นป่า คนน่ะน้ำใยปลาก็เต็มมือเนี่ยเดี๋ยวเอา
พอบ่
เออพอแล้วคนน่ะ มาน้อยๆนี่แห้งแซ่บเด้อพี่น้อง
พอแล้วพี่น้อง น้อยๆหวานๆ
ไปบาทนี้พอละ
เอ้ยปลาไหมครับ
นี่ครับพี่น้องปลาที่ละแกง เสิร์ฟผัก เสิร์ฟถือเบ็ดมาเช้านี่โอ้ตัวนี้เหงาละ ปลาดุกปลาดุกอันตัวใหญ่ๆนี่ยายปางซื้อมาแต่ตลาดดอกครับนี่ แต่ก็เป็นปลาหน้าได้ครับปลาดุกนี่พ่อเสือจากตัวเนาะงามเด้ อืม
อันนี้คือเราสิดังไฟนึ่งข้าวก่อนแม่นบ่ครับแม่ครับ
แม่น แม่จะอุ่นข้าวซะก่อน
อืม
สวัสดีค่ะ อุ่นข้าวให้พ่อน้อย นี่สิเฮ็ดแนวกินบ่เฒ่าให้อุ่นใส่แก๊สบ่
ฮะ ก็เอา คำเราบ่
อุ่นอุ่นก่อนก็ได้เดะครับนี่ครับ
อุ่นก้อนก็ได้
ยังบ่ทันได้
แม่นทันได้ค่ำปานใดดอกเนาะ
เออตะเงียนกำลังจะตกขี้ดินแล้วเราพอดี
ครับ
<laughs> ก็อย่าตกแล้ว
เราก็เว้าไป
ฉะนั้นมันก็ตก
กำลังสิอยากกิน
อุ่นข้าวเย็นนะครับพี่น้อง
แม่น
กินข้าวเย็นจั่งเอ็นใหญ่ครับผม บ่ครับ บ่ครับ
ว่าจะมากินกับอันนี้นะ
จักหน่อย ของยายโทนมาลูก
อืม
บ่แม่นขี้หินเดะนี่ แม่ก็เก็บพยายามเก็บ
แม่จะเป็นผู้ปรุงบ่ครับ
แม่น
<chuckles> ใส่เหล้า
เพิ่นอาบน้ำแล้วเพิ่นว่า
อ๋อ
จั่งสิลงมาเพิ่นว่า
ครับ นี่ครับ ใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้จักหน่อยพี่น้อง
แล้วก็ตำพริกหอมๆ
จักหน่อยก็ได้กินบักพริกเราดอก
นี่ครับปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ปลาแดกไปอยู่ไปกินกะกระปุกละหนึ่งร้อยห้าบาท นี่ครับโอ้ยหอมขนาดนี้ครับนี่ ฮึบ สองทัพพีครึ่งบ่ครับเนี่ย
แม่นลูก
อื
หลาย
ต้มนัว
ม
อยู่เลยต้องเลาะสี่พุ่นละมั้งใหญ่
จักหน่อย ผักเราหลายเดะ
<laughs> สี่ทัพพีพุ่นละ
เฮ็ดเถอะลูก ฮะ
พ่อบอกว่าซี่ทัพพีวะนะครับเนี่ยครับ
ฮ้วย
ปลาเข้าหลายพักเข้าหลายเนี่ย
สองนี่ก็ลองเบิ่ง
<laughs>
สงสัยมันมีถึงสอง
สองครึ่งก็ลองเบิ่งอะ
นี่ครับผงชูรสตรงตวงจะน้อย น้ำปลาแม่ใส่อยู่บ่ครับ
ใส่จักหน่อยอยู่เด้อลูก เพราะว่าแม่บ่ได้ใส่เกลือน่ะ
อ๋ออ๋อแม่บ่ใส่เกลือบ่ครับ
บ่
อ๋อใส่น้ำปลา
บ่ อือ คันต้มไก่ต้มอิหยังแม่จั่งใส่
อืม อืม เรียบร้อยแล้วครับเติมน้ำข้างหม้อเลยครับผม
พอละทำนี่ละ
นี่เตรียมไว้ตำแจ่วมะกอกครับมื้อนี้พี่น้องละเอียดแจ่วแดะมะกอกครับนี่ จะมีผักชีผักหอมผักโบครับอยู่ในน้ำเดียวนี่แหละครับแล้วก็มะกอกสองหน่วย มื้อนี้เมนูที่ละเอียดอยู่เอ็ดกินกัน นี่แหละครับก็มีปลาเสริม ปลาค้อปลาดุกครับอยู่นี่ อันทางนี้เห็ดครับพี่น้อง อันนี้มะโบบน้อยครับ อันนี้ยอดมันดอกมันครับนี่ผักอีตู้แน่โอ้พงน้ำมีทันผักอีตู้ก็ได้พี่น้องนะฮักเอาง่ามัน นี่แหละครับถ้าให้หม้อฟดซะก่อนครับ
อืมตำแจ่วก่อนเลยเนาะครับพ่อครับ
ตำแจ่วท่าเลยได้ครับพี่น้องแกงปลาซุกก็แล้วได้กินได้จำหลด แจ่วมะเกาะพี่น้อง ผักชีผักหอมผักชีหอมนี่แหละครับกับสีลาวแน่ แล้วก็ผักโบนำครับพี่น้อง
เอ้าซีลาวก็ใส่ตำนำกันได้บ่ครับพ่อ
ได้ลูก บางเธอมันมีได้เฮาก็เลยเสิร์ฟแต่ผักชีหอม
อืม
เด้อเสิร์ฟผักชีลาวก็แห้งหอมดีเด้
ครับ
กว่าหอยเกือบสุยเสือมือ <laughs> มีคือผงเสือเขียงนี่เนาะไดีนหมด
มะกอกดองบ่ครับพ่อ
มาเกาะอันนี้พ่อไปยามเบ็ดเมื่อเช้าแล้วมันละหล่นอยู่เด้ออันรอหนองสองห้องคั่นนะ ต้นใหม่เด้ แล้วแม่นผู้ใหญ่สำแล้วเพิ่นปลูกไว้ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าสี แต่มัน แต่เพิ่งเปลี่ยนปีนี้แหละ มันต้นมันยังน้อยอยู่
อืม
เป็นก็มีหลายน้อยก็ดอละ ย่างไปห้อยมาเกาะมาสิเลอบ่แงนขึ้นต้นมัน สีเผ็ดๆจังหน่อยกันนะ แจ่วมะเกาะ นี่ ตัวนี้ตัดลงไปพี่น้องลงโต ว้าวโอ้
โอ้ ผม
อืมเสียดายเด้
ผมอยู่รถชั่ว
มันออกไปหลายเติบบ่ลูก
ครับ
โอ้ยยังอยู่ดอก กินผักชีเวลามันเฮาเดี๋ยวกับแจ่วโคหอมพี่น้องเอ้ย ตำมาเกาะให้มันแตะเสียก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ ก็มีปาดแล้วล่ะ โอ้ย ตกเจอมันว่ามันน้ำปลาเบิด อ่ะสำนี้ล่ะพี่น้องเสื้อหลายมันละเค็ม
อันนี้คือแจ่วแดกบักกอกเนาะครับพ่อครับ
แม่นมีได้เพลอมากมายได้พี่น้องก็มีแค่ผักชีผักหอมแล้วก็มะเกาะสองหน่วยผงชูรสซ้อนหนึ่งเฮซ้ำดอกน้อยหนึ่งของยา <laughs> ตำฟงอกับแจ่วโค แล้วก็เท่านี้แหละครับน้ำปลาหน่อยเดียว
โอ้ยสีสันไหมครับ
แจ่วแดะมะเกาะเสิร์ฟผักชีผักหอมเสิร์ฟมะเกาะกันนี้แหละพี่น้อง เวลาเขาไปจำก็จะมีความส้มความหอมของมะเกาะ โตมาน้ำลายแตะ
โอ้เดือดแล้วครับ ปลาปลาเฮาหลายอีหลีครับผม
เน้นๆคักเลยมื้อ
ปลาเสื่อมเอยปลาดุกเอย แล้วก็ปลาข่อครับ
พ่อน้อย เนื้อปลาคือเป็นตาแซ่บแต่ว่า
นะซิมแจ่ว
อืม
กินสนุกแล้วมื้อนี้
อ๋ออั่นอ๋อ
รอให้มันอันนั้นซะก่อนลูก
ผมเห็นนั่นใบยานางอันหนึ่งอ๋ออันนั้นนั่น สิเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะครับแม่ครับ
แม่น เอาลงไปพร้อมปลาเลย
อ๋อเฮ็ดลงพร้อมปลาเลยบ่ครับ
แม่นลูก
อืม
ให้มันฟดอีกเทื่อหนึ่งเราจั่งเอาอั่น หมากมันลง เอายอดมันลง
โอ้เมนูแบบนี้ก็เฮ็ดง่ายอยู่เดะเนาะครับเนาะ
ว้าย
ข้างหม้อใส่เครื่องปรุงปั๊บปั๊บเดือด
อืม
อืม
เอาอั่น หน่วยมันใส่ลูก ปิดหม้อไว้ซะก่อน
โอ้ย
ใส่หน่วยมันไว้ก่อนพี่น้องจักหน่อย หอมเห็ดขึ้นมาแล้ว
อืมเมนูสุขภาพคักอีหลีครับพี่น้อง เบิ่งครับ
สองก๊อกสามก๊อกพู้นเดะ แต่ว่าสิได้กิน
ที่นี่ก็จั่งสิเป็นก๊อกไอ้อันนี้เนาะครับแม่
แม่นลูกแม่น อันนี้ก็ใส่บักบวบให้มันสุกซะก่อนมา
ก๊อกยอดบักบวบก็คือสุกได้กินเลยครับพี่น้อง
แม่น คันใส่บักบวบจักหน่อยก็ได้กินแล้ว
ค่ำแล้วครับผม
รอ ค่ำไวยามนี้นะ
บรรยากาศก็ ก็ เป็นแบบเย็น สบายครับผม บ่ร้อนบ่หนาวเกินไปครับ
อมเปิดแข่พี่น้องเอ้ย ไปอมมันโกปิโก้แล้วมันอันถืออันเพดานทางเทิงเจ็บ
ได้ละหลายก๊อกละ
เดี๋ยวเสื้อพักก่อนมัน ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกยา แผนโบราณเพิ่นว่าต้นเปิดแค่นี่ละถ้าเอาเปิดต้นแค่แล้วก็ไปอมไว้ที่แห้งอยู่เด้มันมีความฝาดมันไปอุดตรงแผล
ไทยได้ต้นแค่บ่เฒ่า
ฮะ
ไทยเฮาได้ต้นแค่
เออปลูกไว้ถึงได้กินถึงหมักถึงดอกถึง
ดอกก็หลายหลาย
ยอด เปิดมันเปิดลำต้นได้ไหมยา
พ่อได้เพิ่มบ่ครับ
เริ่มประเดะจากทับพีก่อนเด้อพี่น้องเจ้าพี่น้องเลย
พ่อน้อยน่ะมักปลาแดะพี่น้องเอ้ย
มันเพราะว่ามันหลายเนี่ยมันเขาต้องเสิร์ฟหลายได้ใหญ่ปลาผักหรือเขาเกือบเต็มหม้อเนาะ
สองเคิงพอแห้งเหรอ
ว่า ว่าสี่ทัพพีนี่มันน่าจะลงตัว
เพราะว่าบ่ได้ใส่เกลือเนาะ
สี่สองครับผม
อืม จัดลงไปจังหน่อยนึงเลยเด้อ
แน่
อืม
เอาเอาเอา
รับรองว่านี่บ่มีพลาดใหญ่
ตามเจอตามเจอ
ซิมมึงแล้วหน่อยมีผ่านนะนี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินแกงปลาเสื้อผักมาโบบมานี่โอ้ยพุ่นนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาเสือบโอ้เขาล้นแห้งเนี่ยมันละเปื่อย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นนะทั้งปลาดุกปลาค้อปลาเสื่อม
เออพี่น้องครับ
พี่น้องเอ้ยมันละได้ตักเอาละครับมันละล้นครับเบิ่ง แนวเสือกับแนวกินแล้วนี่
อื
สอนผักนี่แล้วเอาไปก่อน
ม
โถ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  โหปลาดุกโหปลาคอ บ้า
ป๊าด นี่แหมหัวปลาข่อ
โหมันเอามาจัดหมดเลยล่ะพี่น้องนี่
เพราะว่าหัวก็ <laughs> ปกติชายกับแม่ปางก็ ก็บ่กินปานใดครับ ต้องมากินปะปายครับผม แต่ว่า
นี่โตมันพี่น้อง
พ่อน้อยสิเป็นผู้จัดการครับผม อืม
เย็นเอาน้ำก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้น้ำสดก่อนมาเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับมากินแกงป่าครับมื้อนี้ เสื้อผักมาโบบหอมๆนี่ มาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินแกงป่าเด้อครับนี่แกงป่าเสื้อผักมาโบบหอมๆนี่
อีหมิงบ่ทันได้นอนบ่อีหมิง
ส้มมันยังฮ้อนนะได้ใส่ซ้อนจักก่อนละพี่น้อง
แหน่ลวงหาตาใส่
<laughs> ใส่ปลาดุกนี่ละ ห่วยเฮ้ละใหญ่
จางเอาตอน โอ้หมุนหมดแล้วตอนปลา
ปลาดุกเด้อ เนื้อเหลืองดีเนาะครับ
เนื้อแน่นเลย
อื
ตัวใหญ่พร้อม
ม ปาดพี่น้อง ตาแซ่บบ่ครับ ปลาดุกนาเดะครับนี่ อืม
จำเข้าไปแก้วแดกเจ้า
<laughs> คุยติดน้ำฟอมครับ
โอ้ยแก้ว
อืม แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ เย็นแน่แล้วบ่ผักมาโบม
อันนี้พ่อบอกว่าติ้งเนี่ยเนาะครับพ่อ
แม่นผู้ไทยว่าติ่งผัก แต่ความจริงก็ซ้อมดอกมันโอ้ยหล่นซ้ำเอาอีกกันนะ
หอมอีหลีครับผม หอมเป็นเอกลักษณ์ครับ
ไก่ห้องติ่งมาแล้ว เก็บติ่งมัน
อืม อืม
ปลาคอพี่น้องนี่
โอ้ยซีนนั่น ซีนหม่องข้างมันครับผมอ่อนๆ
อืม เสือเห็ดอ่อนจังไหมเห็ดขอนขาว
อืม
อืม แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ
เสริมบ่ครับพ่อ
เสริมเสริม <laughs> ปลากระเดิดมาจ้ำจักโตกันได้พี่น้อง
โอ้เป็นยังไง
นี่ปลากระเดิดครับพี่น้องนี่ปลากระดีแล้วครับ
ปลาแดกเฮาแซ่บอีหลีเด้เนาะครับเนาะ
มาจำกับตอนป่ามันเฮาเดียวสิเด้ ตั้งไว้นี่ก่อนก็ได้
แน่
<laughs> ขายของครับ โอ้สวัสสวัสดีครับ
มามาพี่น้องมาป่านนี้ มาแซ่บๆนำกันครับ
เห็นพอตับปลาดุกนี่เป็นตาแซ่บคักครับ
แซ่บเลยโดเนื้อมันหวานหวาน
เนื้อ
เนื้อมันคุยดีเนาะ
ได้การใหญ่
มันเป็นปลาดุกอุ้ย
อืม
นี่ตอนปลาคอครับปลาคอน้อยถือเบ็ด
กินปลานี่ล่ะพี่น้อง
อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง
บัดทีนี้ก็จำน้ำปลาเดะตอนปลาเดะ เสือกับแก้วมะกอก อืมลองเบิ่งเด้อใหญ่แซ่บ
พริกมันขมจักหน่อยเนาะ ขมบ่ใจ ขมขมมันหวาน
พอดี
แต่ว่าตำบ่ค่อยได้กินขมปานใดเดะครับ เป็นแบบหวานๆ
ผักใส่นี่ก็คันยามเฮามาแกงมันมีค่อยขมเด้ลูก เพราะว่ามันมาถือกับน้ำปลาแดะน้ำแจ่วน้ำเกลือมันก็ลงโต
ก็คือเขากินดิบบ่
แม่น คือเวลาเฮาไปโคเสื้อหนูเสื้อเบลอนะ ม้วนเลยละบัดนี้ เนี่ย
หวานเข้ากันอำลำ
กินปลาก็ย่อยง่ายนำพร้อมครับ
งานสบายพร้อมเลยคุณปลา
แต่ว่าเว้าแล้วเราก็เนื้อก็ห่างหลายมื้อแล้วเดะเนาะครับเนาะ
กินปลาก็ลุโซน <laughs> มาเด้อใส่เอ้ยมาลีเอ้ย
ดื่ม
แม่ลูกอ่อน <laughs> ข้าวรู้อยู่
ไส้จมอยากกินเนื้อย่างแล้วครับ
หืมอย่ากินเนื้อย่างแบบแม่ลูกอ่อน อืม สี่ จำเนื้อกันนะพี่น้องกระสั้นก็มีแล้ว
ฉันนอนมักสีอีหลีเนาะ
มันแซ่บได้ใหญ่ ของแซ่บ แต่ก็ระวังกลางมันจังหน่อยเด้อครับคันเป็นปลากระดีนปลากระเดิด
กางแข็งมันน่ะมองหั่นน่ะมองเอิกมันน่ะ
อืม
มองท้องมันน่ะ
แต่สีประเดะแล้วไม่ได้เลมือมีแล้ว
นั่งมีดเอาดีเพิ่น เดี๋ยวหญ้าปางแซ่บ
ของแซ่บอีสานมันเฮาก็มีส่ำนี้ละ
ของแซ่บอีสานปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมครับ อืมปลาเสื่อมเด้อครับนี่ครับ
จงไว้ท้าแม่ลูกอ่อนของเคิงหางมัน
ตักอยู่ไส
พอตักไว้แล้วละ อยู่ว่าแล้วอยู่มอ
บ่ ของโปรดเลาตอน ตอนกระเทียม
โอ้ยเฮาท่าพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับ มาได้ครับมาแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้แกงปลาเสือผักมะบวบครับสุดยอดเลยกับแจ่วมะเกาะ
แกงรวม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ตักออกมาจำเสือแจ่วเบิ่งเด้อยายโอ้ย ว่ามัน สุดยอดเลย
อืม